สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องชาว YouTube ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกระสังซาวV2ครับ สำหรับคลิปนี้จะพามาดู รถแห่พ่วงข้างครับ นี่ ไฟผ่าหน้าสาม หน้าสามหลังสองครับ ตู้เบสของอะไรไม่รู้นี่ เทือนี้นั่นแล้วก็มีไฟ กระพริบ แบบไฟเทค สองข้างโอ้สองตัว โอ้มีลูกน้องด้วย มีลูกน้องนั่งคุมเสียงกลางตัวน้อยครับนี่เสียงกลาง สี่ใบ ดังไม่ดังอ่ะน่าจะ โอ้ ของวัดนะครับพี่น้องนี่ เบอร์โทรตามนี้เลย <laughs> รถแห่อะไรไม่รู้ นี่ อันนี้เสียงกลาง สองใบ เบสตัวหนึ่ง มีไฟด้วยครับ ไฟสองตัว ไปไหนก็ได้ครับ แห่นาคหรือจะเป็นเทศกาลลอยกระทงลอยอะไรแห่เทียนก็แห่ได้ครับนี่ อยู่ประมาณนี้ รถแห่ก็เล่นอยู่ฝั่งนู้นครับ จบแล้วนั่น จบแล้ว <laughs> อู้นางรำ <laughs> อู้นางรำสวยเถอะ นางรำเลยแวะมารีวิวรถแห่พ่วงข้าง นี่ มีเสื้อผ้าขายด้วยนี่ อันนั้นหมดเวลาครับพี่น้อง ไป หมดละมารีวิวรถแห่ พ่วงข้างมอเตอร์ไซค์ครับ ก็น่าจะเป็นของวัดนะครับ ว่าจะรอฟังเสียงก็ไม่ได้ฟังนะครับพี่น้องรีวิวชุดเครื่องเสียงให้ดู มีเครื่องปั่นครับเครื่องปั่น เบนซิน <laughs> เครื่องปั่นเบนซิน ระบบอะไรก็ไม่รู้ครับ ก็ดูแต่เครื่องชุดตู้อย่างเดียว แต่เครื่องเสียงมาไม่รู้ว่าจะเขาใช้สูตรไหน ระบบอะไร อ่ะเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนเด้อเดี๋ยวรอชมคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบาย